คุณวีวีถามครูดานิมาว่าหนูเพิ่งหัดทำเบสเป็นมือใหม่สุดๆควรเลือกใช้หม้อตุ๋นเบสแบบไหนดีคะช่วยแนะนำหน่อยค่ะครูนะคะเออเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะคุณวีวีนะคะจากจังหวัดกรุงเทพนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำเบสนะคะไม่รู้ว่าจะใช้หม้อตุ๋นแบบไหนครูดานินะคะแนะนำหม้อตุ๋นสองแบบค่ะคือหม้อตุ๋นแบบเซรามิกกับหม้อตุ๋นแบบแก้วนะคะหม้อตุ๋นเซรามิกหาซื้อได้ใน Lazada นะคะหรือว่า Shopee นะคะคุณพิมพ์เข้าไปใน Google นะคะแล้วเขียนคำว่าหม้อตุ๋นเซรามิกอูจะขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีคนขายหลายร้านคุณเลือกเอาเลยค่ะสำหรับมือใหม่ก็เอาอันเล็กๆก่อนขนาดประมาณ สามจุดห้า ลิตรก็ได้ค่ะ สามจุดห้า ลิตรนะคะคุณก็จะทำเบสได้ทีละสองกิโลหรือทีละหนึ่งกิโลคุณหัดทำทีละกิโลก่อนค่ะเพื่ออะไรเพื่อว่าเป็นการฝึกมือเป็นการฝึกความแม่นยำพอคุณทำเก่งดูเทคนิคเทคนิคในการทำได้จนชำนาญแล้วคุณค่อยซื้อหม้อใหญ่นะคะเป็นหม้อแก้วก็ได้หม้อแก้วประมาณ ห้าจุดห้า ลิตรนะคะ นะคะ ห้าจุดห้า ลิตรนะคะทำได้ทีละสามกิโลนะคะข้อดีของหม้อแก้วคือเวลาเราทำเบสอะเรามองแล้วมันเราจะเห็นเนื้อข้างในเห็นความใสของมันว่าอุ้ยฉันเก่งจังเลยฉันทำจะได้มันใสแจ๋วเลยฉันประสบความสำเร็จในการทำเบสแล้วนะคะแต่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มต้นนะคะก็เป็นหม้อตุ๋นเซรามิกนั่นแหละค่ะเป็นการฝึกการทำนะคะฝึกความชำนาญของเราแต่เราไม่สามารถมองความใสได้ ข้างๆได้แต่เรามองทางตรงได้นะคะเอาแค่ฝึกก่อนค่ะพอเราเริ่มต้นทำขายแล้วเราค่อยซื้อหม้อใหญ่ขึ้นคือหม้อแก้วหรือว่าหม้อเซรามิกขนาดห้าลิตรนะคะถ้าคุณเริ่มต้นคุณเริ่มแค่ สามจุดห้า ลิตรก่อนครูดานี้เริ่มต้นนะคะจากหม้อเล็กๆแบบนี้แหละค่ะเป็นการฝึกมือนะคะหม้อที่หนึ่งหม้อที่สองหม้อที่สามครูดานี้หม้อซื้อหม้อเซรามิกเยอะมากเลยนะคะเพราะตอนนั้นนะคะหม้อแก้วอ่ะมันขาดตลาดนะคะครูดานี้ก็ไม่ได้ ก็ไม่มีหม้อแก้วจนกระทั่งมันมาใหม่ครูดานี้ถึงได้ลงทุนซื้อหม้อแก้วนะคะแล้วก็แตกไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะถ้าเผื่อว่าหนูเพิ่งหัดทำเบสมือใหม่สุดๆครูดานี้แนะนำหม้อตุ๋นนะคะแต่ถ้าคุณไม่อยากจะเสียเวลาโอ๊ยเดี๋ยวต้องซื้อหลายหม้อก็ทีเดียวเลยค่ะเป็นหม้อแก้วนะคะ